สวัสดียามค่ำๆครับพี่น้องตอนนี้เวลา 6:30ครับ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับตอนนี้ ป๊าดพี่น้องป้องปาย ป๊าดปาดปาดปูดปีด ป๊าด จักสิไปทายผู้ใดก่อนแล้วแนวนี่
ไอ้ผมก็ได้ปะ
เนาะ คุณ
ว่าจะไปน้ำหาอยู่
ป๊าด
หากันถ่ายรูปนะครับ
เอาเดี๋ยวถ่ายให้
อ่า
เอออัน เจ้าวางน้ำไปทอด
เริ่มมีท่านละ
หันหน้ามาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค
จ้า
ครับ
ครับผมป๊าดพี่น้อง พี่น้องหลายคักมื้อนี้ ฮ้อนบ่แม่ฮ้อนบ่ คุณป้าพี่น้อง มาตุ่มมาโฮมกันพี่น้องมื้อนี้ ทำบุญไปนำเบิ่งหมอลำไปพร้อม
เสีย
ถ้าเสียซื้อเอาไหม คนมันหลาย
สาดเสียเสือไม่ทุกวันละจ้ะ
ตอนแรกเห็นอยู่ใต้ท้องรถอยู่
เออ
เงินรถออกก็บ่เห็น
รถลากไปนำบ่
บ่จ้ะบ่ลากละคนนี่ละลากเอา
สาดสาดเสียสาดเสีย
ยังซื้อมาใหม่ๆแหม
ก็เลยเสียสาด
ไปเบิ่งอยู่บ้านเหลื่อมก็ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฮะ
บ้านเหลื่อมก็ไปเบิ่งพวกโตแม่นติดตามตลอด
อุ้ยคน
เพราะว่ามันหน้าตาดีเนาะ
กินหยังเนอกบัด
เขาจ้า เขาก็ปานนั้นยังบ่ทันมองนั่งอยู่
ประกาศนะครับประกาศมีเด็กพลัดหลงนะครับมีเด็กพลัดหลง ชื่อน้องฟ้าใสมาจากบ้านจอมศรีนะฮะ มากับคุณพ่อคุณแม่นะครับมากับคุณพ่อคุณแม่
เต็มละ
ไม่ทราบว่าคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้อยู่ไหนนะครับน้องอยู่ที่กองอำนวยการนะครับ
ถ่ายไผมันหลายโพด
น้องอยู่ที่กองอำนวยการนะครับ
ให้ทายไผมันหลายโพด
น้องฟ้าใสนะครับมาจากบ้านจอมศรีนะครับ ท่านใดรู้จักพ่อแม่ของน้องนะฮะ
ไก่นะจอย ชาแนล
บอกให้มารับน้องด้วยนะครับที่กองอำนวยการนะครับอยู่ที่กองอำนวยการนะฮะ น้องคอยอยู่ตรงนี้นะครับนะ ฮะคุณพ่อคุณแม่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะฮะกลับมาเอาลูกนะครับ
พรุ่งนี้ต้องมาจอดทางนี้แน่นอนเลย
ไม่รู้ทำกันท่าไหน
พรุ่งนี้ต้องมาจอดทางนี้แน่นอนเลย
กันนะครับ
พี่เบียร์มันสิไปจอดไสมันโทรมา
มันคือมาสาย
จัก
รถทีมงานที่พวกเขาเนี่ยผมบอกเขามี
ใส่ มันไม่มีที่จอด
มันก็มีหมองจอดแล้ว
ไม่มีครับ ซุปพระเอกนางเอกเข้ามาท่านมาได้นะ
ไอ้นี่จอดไปแล้วบัด
ปุ่นภาพปุ่น
เอาไปโอ้อ้อมอ้อม
สนามนี่เต็มเลย ป้าดนะครับ สวัสดีครับ
คุณแม่ใช่ไหมลูกคุณแม่มารับแล้ว
ขอบคุณครับ
ซึ่งมันรอบ่เหลวบ่เหลือ
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
พลาดนิดเดียว
อ้วนว่าสั่น
คุณลูกที่นั่งคอย
อ้วนดอกบ่อ้วนดอก
มวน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 แม่มาแรง
พ่อกันอยู่นั่นเขาไปพอกันอยู่ตรงนั้น ซื้อน้ำเด้อ
ครับผมขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับ
อีหลาน มายามใดกัน
เดี๋ยวกำลังออกมาน่ะรถติด เขาเล่นอันนั้นเขาเล่นอันนี้
จ้างอาบ
โอ้ จ้างอาบน้ำจ้างอาบน้ำ
จ้างอาบน้
จ้างอาบน้ำแล้วครับ
โอ้
คนงามปานนี่แม่
รบกวนถ่ายรูปกับคนสวยคนนี้นะคะ
มาแป๊บแป๊บมา
ล่าสุดได้ค่าตัว
ขอบคุณครับ
100 บาท
ครับ
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง ค่าตัวอาบน้ำ100 บาท
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาทายทำแล้ว
ยังครับกำลังมา
FC พลังเงียบ
ข่อยเบิ่งเจ้าตลอดเด้อข่อยเบิ่งเจ้าตลอดเด้อ
แล้วทายหายเออมา
โอ้ยกลับหลังให้ข่อยค่ะแม่
เออนี่ดิกลับหลังนี่นี่
กำลังหันลงทีละแม่
อ้าวหนึ่งสอง
ให้เห็นเมียน้ำเนี่ยเด้อล่ะเห็นหน้าเราเนี่ย เอาพ่อก็ไปกลับเนี่ย พ่อไปจาน พ่อตลาดไป
กดเอาเลยพอกดเลย
เออนั่นแหละครับผม
เอาให้เห็นหน้าหลายๆคนนะ
นิ่งนิ่ง
ใช่แล้วบ่
ครับ
มาไปโอ้ยข่อยเบิ่งตลอด
ขอบคุณหลายๆครับ
น้ำผู้นี้เบา
ขอบคุณหลายๆครับ
เอาอีกแล้ว
เนี่ยเกาะ
ค่าอาบน้ำ
แดกดัก ปาดคนไหม เอามวนๆครับพี่น้องมาแรง จะหน่อยออกมาอีกว่ามีหมองบางเลยแล้ว
เร็วๆแม่เร็วๆแม่
ใช่ใช่ใช่ โอ้โฮสวัสดีครับพ่อโจครับโอ้
วันนี้เจอเซอร์ไพรส์พ่อกานต์ชัยแน่นอน
โอ้โฮวันนี้อะ เห็นตัวจริง ไม่เห็นหล่อเหมือนใน ทีวีเลยอะ <laughs> อุ๊ย
จะมาจากไหน
พี่น้องบ่น่ะ โอ้บ้านเดียวกัน ลงพื้นที่พบปะประชาชนครับ ครับพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้เพิ่นนี่คือนางทางนอกแท้น่ะ ฮะ พูดจะได้ผมกำลังมาผมกำลังมาข้อยมาไกลกว่าเจ้า ผมมาแต่สารคามพู้น <laughs> ป๊าดพี่น้องครับ
แม่นเขาถึงไง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้พี่น้องหลายคัก อะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม